สวัสดีครับ
เอา
เอามาหนึ่งสองสาม
ฉันอยู่เนี้ย
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ มาทำไมเล่นใหญ่จังเลยอ่ะ
เอา So Blue ลูกวันนี
ทำไมฝน้ตกเหรอ
แหมเพิ่งเพิ่งจะรู้ชื่อเพลงเมื่อกี้นี้
เอาฉันก็ดูมาก่อนแล้ว
เอา
อ้าว
อ้าว
แล้วจะเรียกได้ยังไง
งั้นก็ งั้นก็ไม่ต้องรีแล้ว
ดูผ่านผ่านว่าเออน้องไทยเป็นพระเอก
เฮ้ย
อ้าวถูกอีกแล้ว
เออ
ทุกคนก็เป็นพระเอกหมด
เอาเหรอ
ใช่
เป็นพระเอกอ่ะ
ยังไงครับพี่อ้ำวันนี้เอาแทนเลยเอาแทนพี่โจ้เลยเอา
เป็นเพลง เอาไม้เอาไม้ให้พี่เปียวหน่อยค่ะ
เอาเลยเอามา
ว้ายเป็นสามไมค์เลยเหรอ
ไม้สีฟ้า
ไม่สิอ๋อ
ไม่ใช่
ว้าย ยังไงคะวันนี้พี่พี่
มัน มันจะ so blue ให้หมด
เกรดชัดเอ็นเฟรสหรอ
มันเป็น comeback ใหม่ของน้องบัสค่ะ
มีเป็นแบบใหม่เหรอคะซึ่งเราไม่เคยเห็นแบบนี้เลยเหรอหรือเปล่า
ก็อาจ
ยังไงนะ
อะไรวะ
อะไร
comeback ใหม่อะไรวะ
อ่ะ comeback เพลงใหม
กลับมาใหม่ไงม่า
อ๋อ อาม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 า
จากเพลงเพลงล่าสุดกับเพลงอะไร
เฮ้ยไม่เพลงนี้แหละบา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 
ที่เธอบอกว่าเธอเธอชอบที่สุดอ่ะ
ไม่ใช่บาวาว
อ๋อเหรอ
เธอบอกเธอชอบที่สุดในซ้ำตอน react อะ
เพลงช้า
เพลงอะไรวะเพลงอะไรวะ
อวกาศ
อวกาศนะ
อวกาศ
เพลงอะไร
นี่เพลงอะไรวะลืมหมดแล้วไม่ได้รีนานไงแต่คุยกับทีมตลอด
เออน้องน้องเมื่อแล้วดูแล้วน้องจะรู้สึกยังไงวะชูโอ๊ยมาค่ะไม่เป็นไรเรามีเพลงใหม่ค่ะพี่เบล
เออ ยังไงครับแม่
แต่วันนี้มีคนหลุดนะ
แล้วเพลงเก่าคือเพลงอะไรล่ะพูดก่อน
เพลงเก่าจากเดิมคือเพลงยังรักอยู่ไหมไง
ยังรักอยู่ไหม
ยังรักอยู่ไหม
ที่เขาจะไปเที่ยวอวกาศด้วยกันน
อ่
ใช่ครับใช
ะเอ่อจะไปหรือจะไม่ไป
า ถ
อืม
เพลงนี้เป็นเพูลงใหม่ค่ะคุณคุณคุณผู้ชมค่ะ
ก อ่ามาหน่อย
ชื่อเพลงว่าอะไรนะครับ
So Blue
แปลว่าดังโซน้ำเงินดังนั้นน้ำเงินเหรอ
ดังนั้น
อะไรมันแปลว่าอะไรอ่ะ
พี่เบลแปลความหมายเพลงนะคะ
So Blue ก็น่าจะมันถึงอารมณ์ไหมอารมณ์แบบ
อ๋ออ๋อ
มัวมัวแบบว่าหม่นหม่นหน่อย
อ่
อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
เป็น feel feel อกหัก
า
เศร้า
อกห
มาเศร้ากันอัย่างนี้หรอ
กเอ อ
feel sad อะไรอย่างเงี้ยป่ะหรือ
ๆบลูอ่ะ
เรา
เออ
อ๋อ
มาเศร้ากันนะ
เออ
เออ
อ่ะเธอพูดไปแล้วว่าน้องไทยเป็น center
ใช่เพราะฉันเห็นเด่นมาก
เออ
เอาเรื่องจริงเหรอสรุป
ไม่รู้เหมือนกันนี่ก็ไม่กล้าดูไงเพราะพี่
นี่ไงพวกเราก็เลย
ก็ยังไม่ได้ดูไง
พวกพี่เขาบอกว่า react ไง
วันนี้เราก็เลยแต่ง So Blue มาเลย
อ่าใช่แต่ม้าออกฟ้าปะ
เออ ฉันบลูสุดเลยนะเนี่ย
ม้าออกฟ้า
อันนี้ Blue Diamond มา
อ๋อ
มีคนหลุดนะคะเป็นคุณแม่น้อง
มาก
คุณ
ว
มาร์คหลุดไป
วาย
ายคุณแม่น้องไทยก็รูด
คุณแม่น้องไทย
วายเสียใจด้วย
ชีไป
คุณน้อยน้องจังก็
นะคะ
ปลูกผมเหรอใช่ไหม
หลุด
ไปบุกผมเหรอ
ซีไปปัก
อืมก็เห็นชี
ว้าย
อ้าว ก็
อะไรอ่ะ
ก็ก็ก็เขาบอกว่าเดือนนี้เขาจะไปปลูกผม
อ๋อเออปีนี้พี่โจมีผมละ
พูดเลยเหรอ
เอาจริงเหรอ
เอาก็เธอเป็นคนพูด
เออ เออ
ฝากด้วยนะคะพี่โจ
วาย
อีปล่อยบทอีกรอบหนึ่ง
<laughs>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสี่คนก็ไม่เหงา
ถูก
มาเพราะนั้นไปดูกันเลย
ไม่เหงาไม่เหงา
มาขอดูเลยแม
มามามาได้
่
มารีบเปล่า
เลยใช่ไหม
ได้เลยได้เลยมา
เหมือนรีบ
รีบตีต้องไปตีบอลไง
ไม่อุ้ย อุ้ยเอมี่น่ารักอ่ะ
มีการ์ตูนกับอะไร
ชิงช้ามีชิงช้าสวรรค์ด้วย
จริงเหรอ
อืม
อุ้ยผู้หญิงงอนเหมือน
เชิดผู้หญิงเชิด
ฉันปะผู้หญิง
ผู้หญิงขาใหญ่เหมือนเราเลยตะกี้ อุ้ย
อืม
ใจแตก
เฮ้ย
โอ้ยเอน่ารัก
โอ้ยน่ารักมาก
อุ้
โอ้ย
ย พี่ภูน่ารักมาก
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นึกว่าเพลงช้าตอนฟังชื่อเพลงอ่ะ
แล้ว
ก็นึกว่าเพลงเศร้าเหมือนกันตอนแรก
เออแล้วบอกว่าเพลงเศร้า
อุ้ย
โอ้ย
กำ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 
นี่ อุ้ยหุ่นดีขึ้นหมดทุกคนเลย
อุ้ย
อุ้ยน่ารักจังน้องนี้
คอปเปอร์
โอ้ย
กินน้องมาร์คให้ครูโจ้หน่อย้
โอ
โอ้พี่ภูหล่อมากอ่ะ
โอ้
อุ้ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ กล้ามแน่นเชียว
อุ้ยนี่ดีอ่ะ อุ้ย อุ้ย
อ้าว
อุ้ย
อ้าว
เจนซี
อุ้ยเสื้อน่ารัก
พี่พิมพ์แก้มกล้ามแน่นขึ้น
น่ารักน่ารัก
คอปเปอร์น่ารัก
น่ารักแบ๊วมากวันนี้คอปเปอร์เอาไปเลยรางวัลน่ารักดีเด่น
อุ้ยอุ้ยน่า
นี่
อ่า
รักชื่ออะไรชื่ออะไร
ลืมหมดแล้ว
พี่ฮาร์ทอุ้ยเอน่ารักมาก
ทีมสูงมากเลยอะไรนี้
โอ้ยเรียกว่า
อุ้ยพี่อารันก็รอ
แล้วใครกล้าม กล้ามใหญ่ขนาดนั้นใครเอ่ย
พี่พิมพ์ไง เอ็มวีน่ารักมากอ่ะ
ซื้อที่ไหนหมวกนี้หาซื้อมา
ไอ้
เลิศ
อ๋อจินวุคที่เป็นเสื้อมีกล้าม
เออ
เออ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 
อุ้ย
น่ารักอ่ะ โอ้โห
โอ้
อะไรเนี่ย
อ้าว
เออ น่ารักดีอ่ะอันเนี้ย
อุ้ยหมาน่ารักมากเลยอ่ะ
อ้ายพี่อูน่ารักอ่ะ
โอ
โอ
นี้
ย
่
ชื่ออะไร
จินวุค
เก่งมาก
โอ้โหหล่อมาก
อุ้ย
โอ้โห
เห็นไหมใส่เสื้อเหมือนกันเลย
เสื้อกั๊กเหรอ
เออ โอ้โห
โอ้ยน่ารักหมดเลยอ่ะ
อ้าว โอ้ยน่ารักอ่ะ
เอ็ม วี น่ารักมากๆอ่ะ
เอ้ย
เป็นเง
เออเออืเออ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 
อมา
วีไม่ค่อยเห็นพี่อารันเลย
เออ ไม่เห็นจริงเหรอ
มันก็มี
ก็พี่อลันโดนทับ
เยอะอยู่นะมา
location น่ารักดีอ่ะ
โอ้ น่ารักเนาะ
แล้วใครบอกว่าเพลงเศร้าอ่ะ
ก็เศร้าแบบแต่ว่าเศร้าแบบเราจะ
หมายถึงว่าความหมาย
ความหมาย
ต้องไปต่อแบบน่ารักไงเขาให้ทุกวันนี้สองพันยี่สิบหกใช่ไหมเศร้าแบบไปต่อได้เห็นไหมล่ะ
เออ เออ
หลุดแน่เลยกู
เอา ใช่ไงเราจะห้ามเศร้าดิ่งนะ
เพลงน่ารักเนาะ
เป็นแบบเศร้าแบบน่ารักอ่ะเออ
เพลงน่ารักมากอ่ะมัน so cute อ่ะ
แต่มันเหมาะกับน้องไทย
ฉัน
มันไม่ควร
ใช
มาก
so blue อ่ะ
่
น่ารักทะเลน
เออดูอีกทีไหมดูแบบ recap recap อ่ะชอบพี่เอ๋ชอบซีนไหนอ่ะชอบซีนไหน
มาสิมาสิมา กรอกรอกรอดู
ชอบที่แบบเด็กๆทำสถานการณ์เองแบบว่าฝนตก
อ่า
ลมพัด ใบใบไม้ร่วงอะไรอย่างเงี้ยเออดูน่ารักดีอ่ะ
อ่า อ่า ซูชอบซีนไหน
ชอบซีนทุกซีนเลย เอา มันน่ารักทุกซีนเลยชอบซีนพี่อลันแบนอะ
อ่
อ๋
เอ
อืมเต็มซีใช่
าเจนซี
อ
ไหม
เจนซีตีชอบ
อ
เออ
ซีนไหน
ไม่เคยเห็นนะแบบเนี้ย
เหมือนมาชูเลยชอบทุกซีนเพราะว่ามันน่ารักหมดเลยอ่ะ
น่ารักหมด
จริงน่ารัก
เอาพูดตรงว่า
เลย
จริง
ดูแลวแววตาม
เอ็ม วีนี้คือน่ารักหมดเลยทุกคนน่ารักหมดเลยแบบ
นี่
ไม่มีใครเป็นลูกรักเลยทุกคนรักลูกหมดเลยอ่ะ get ปะ
ที่เปิดอะที่เปิดออกมาแล้วที่เปิดออกมาแล้วใครนะ
เอเอ
เอเอที่เป็นฝน
ที่หัวใจอ่ะ
อืม
ตก
อืม
เออ
ฝนซาฟ้าซา
เออ
ฉันชอบฉันชอบตอน
ซาฟ้าใสซา
ฉันชอบตอนปั๊มหัวใจฉันชอบที่เต้นแบบ
อ่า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 
ตึกตึกตึกงี้หรอ
เออ น่ารักอ่ะ
แล้วก็ชอบที่ทุกคนเป็นมีร้องไห้แต่แบบแต่
เอ็มวีเอ็มวีนี้น่ารักหมดเลยอ่ะ
อ่า
แบบไม่เหมือนกันอ่ะเออแบบมีติดกระดาษมีนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยน่ารักดี
เขาหาทำดีเนาะ
อืม
เออหาทำดีดู
อืม
recap ไปเด็ด
เสื้อผ้าสีอะไรเด็กดูสะอาดสว่างสงบมาก
ฮะ
อันนี้ก็ดีนะเป็นแบบเล่าเล่า
ใครหล่อนเป็นใครที่มาทิ้งอ่ะเอออยากจะ
การ์ตูนหรอ
โอ้
รู้ทำ
เราเดินด้วยการ์ตูนซะเลย
อย่าให้เจอนะคะ
ปฏิเสธได้ยังไง
ใช่ไง
เพลง
น่ารักเนาะ
ทำสีผมเหรอแม่ทำไมสีผมดูเลิศ
สีผมสีน้ำเงิน
เลิศเลิศเลิศ
ผ้าพันคอบานปะ
เออพอพอ
ใส่ลวดดัด
พี่เบลลอง
เออลมพัดปะ
อยากให้คุณย่าลองทำปากจู๋เงี้ยอยากดูน่ารักไหม
คนตั้งเยอะแยะ
<laughs> น่ารักนะ
ฉันทำ
นี่
นี่
เป็นคุณ
เนี่ย
เอหล่อเนาะ
หมอคุณไล
คุณหมอแบบว่าชุดบ้าน
ชุดบ้าน
คุณหมอชุดบ้าน
ชุดบ้านน่ารักมาก
คุณหมอฟันอ่ะเป็น feel เนี้ยมา
อื ม
หนึ่ง
อืมขอโทษค่ะ
อืม
ถ้าหมอฟันเป็นแบบนี้ฉันยอมแบบ
เนาะ
โดนจี้โดน
เธอชิมชิมหมอ
สุขภาพปาก
โดนถอดฟันเนาะ
การเป็น เชียกับการเป็นนายแพทย์เนาะดูดิ
เสีย อืม
สวดเชียเนาะ
ด็อกเตอร์นายแพทย์ด็อก
หน้าแบบว่าสวด
สวย
เตอร์
สวดหน้าโครงหน้า
หมอสุดๆอ่ะ
นี่เสื้อนี่น่ารักมากเลยอ่ะ
อ๋อเป็นเสื้อรูปน้องไทยตอนเด็กนะ
เออ
น่ารักเนาะ
อ้าวไม่หยุดเหรอเออหยุดหน่อย
น่ารักไหม
น่ารักมากอ้ำแต่งหน้าดีมาก
รู้ได้ไง
เอา
รู้เลย
ก็ดูออกลายเส้นคิ้วอะไรเงี้ยฉันจะดูออกหมดเห็นไหม
ชูพิมพ์หล่อมากลูก
โอ้
พิมพ์หล่อมาก
ปาก
ย
ตาเนาะมันชัดเจนมาก
มันครบหมดเลยทุกอย่างโอเค
เราต้องเป็นพิมพ์กับภูตลอดเลยเนาะอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่พี่กับครูจะมาเล่นกันตลอด
ใช่มันน่ารักทั้งคู่เลย
ว้า
เหมือนพี่ภูน่ารักมากอ่ะ
เนาะน่ารักเนาะ
ไม่เปลี่ยนเสื้อหรอหรือเสื้อเดิม
ธรรมชาติมาก
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เป็นขนาดพับแขนเสื้อนี่ยังน่ารักเลยดิ
โอ้
อืม
นิดนึงเหรอ
อุ้ยอยากให้มาเปลี่ยนแขนอะไรเงี้ย
ดีดีน่ารัก
นี่นี่ไม่ไหวแล้วอาการหนักอาการหนัก
พี่ยารันเห็นยัง
แล้วน้ำเกลือเป็นสีนะ
สีฟ้า
น้ำฟ้า
เลือดยังบลูเลยอ่ะ
หรือว่า
ดูเธอ
เอ้ย
เขาเป็นไอ้นี้
ดูเอดิดูเอ
เลือดเลือดสีน้ำเกลือ
ป้าเขาเรียกอะไรอวตารเห
ดูเอดิ
น้ำเกลือเออ
รอ เลือดเลือดฟ้าเลือดอะไร
เป็นไอ้นี่ปะนางเงือกเหรอ
เอวาเอ
หรือเป็นนางเงือกหรือ
เลือด
วา
เป็นอะไรที่เป็นเลือดฟ้าอะไรอย่างนี้
ฟ้า
อวตารเหรอ
เอออวตาร นี่จุง
จัง
จุงเออนั่นแหละน่าร
อ๋อ
น้องจง
ัก น่ารัก
อ๋อ
อ๋อถ่าย
เนาะ
เป็นจุ๋ง
ที่มหิดลจริง
น่ารักเป็น
แล้วเหรอ
ด้วย
จูง
อุ้ย
สถานที่มหิดล
ไทยเก่งมาก
นี่หอ
ใช่ไงตึกดุริยางคศิลป์
ตึกดุริยางค์ใช่
แต่พี่จังเดี๋ยวนี้เขาเสน่ห์ขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ
เนยน่ารักอันนี้คืออะไรเลือดเหรอเออเลือดฟ้
เลือด
หรอ
า เลือดฟ้าเห็นไหมบอกแล้วเป็นอวตาร
เฮ้ยน่ารัก แอล โอ อี
นี่ไงซีนนี้มาแล้วโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ
นี่มาแล้วเนี่ยน่ารัก
น่ารักมากจีนเต้นอยู่อ่ะข้างหลังอ่ะ
นี่นี่ก็น่ารัก
เหมือนมันต้องถ่ายแบบ ศูนย์จุดห้า ป่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่นี่น่ารักอ่ะ
พี่คุณหล่อมากจะบ้า
เออ
พี่ขุนหมอทำเพลงเป็นเต้นแบบนี้
ไอ้
น่ารักเนาะโส
โซบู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 
ขาต้องแข็งแรงนะบอกก่อนเพราะว่าถ้ายกขาข้างเดียวอาจจะเป็น
ถูก ช่วงยกอ่ะ
ดูเปอร์
ตะคริวได้
ดูเปอร์ดิดูเปอร์ดูเปอร์
<laughs> inner
เบอร์แบลมากเลยนะเพลงเนี้ย
โอ้ทุกคนทำหน้าเหมือนกันหมดเลยยกเว้น
ใคร
ไทยกับ
อ่า พี่เออาจจะพูดกำลังจะ lip sync เปล่า
ทุกคนเท้าลอยยกเว้น
ยก
เดินใคร
คุณย่า
นี่ไง
อ๋อ
ลอยหมดเลยไอ้
นี่ไงไม่ลอย
ยังเป็นคุณย่า
อ๋อ
นี่นี่นี่เลิศ
ตื้อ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 
โอ้ยน่าร
อ่ะคนนี้ใคัร
ก
น่ารักมากคอปเปอร์
เอ
เออ
อเปิ้ลน่ารักเนาะ
สุดๆอ่ะ
เวลาเปิ้ลเปิดหน้าหล่อไหมนะ
เปอร์มากก็เปิดหน้าไปเลยค่ะ
หรอ
แล้วถ้าหนูเปิดหน้า
นี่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 เห็นไหมล่ะ
บาน
หล่อ
คุณมาคิสหล่อเนาะ
ใช่ทำไมน่ารักจัง
มาร์คคริสคือแบบเป็นงานผิวออร่าพุ่งออกมาเลยอ่ะ
เป็นออร่าไปหมดเลยอ่ะ
เนี่ยแล้วถ้าอันเนี้ย
ขอพูดแทนพี่โจ้งนะ
แล้วเนี่ย
อันนั้นยิ่งกว่าออร่าอีก
คือมัน แล้วไปยืนกับภูชัยโอ้ยส่องสว่างมาเห็นไหม
ออร่าอย่างเงี้ย
เปอร์ก็ น่ารักมาก
นี่หัวใจน่ารัก
นี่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 
ย
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
หมอสักหมอ
กล้าม
เอาหน่อยเอา
สัก
กล้ามกล้ามกล้ามเห็นกล้าม
หน่อย
เออ
ไหม
ชูหมอสัก
กาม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 หมอสักเหรอ
หมอสัก
ไอ้หมอสัก
หมอ
หมอสักหมอ
ทำไมเรียกว่าหมอสักอ่ะ
ช่างสัก
เอาเป็นสร้างสักไง
หมอสักหมอ
แล้วสักใครอยู่
สักสัก
สัก
สักใคร สักไทย
สักไทยฮะ
ไอ
ไอเจ็บไม่ไหวก็พอ
ไม่เจ็บไม่ไหวก็พออยู
ไอแจ๊
อยู่ไอ
่
บ
เจ็บ
นี่มันไอเจ
ไอแจ๊บ
ไอเจ็บไม่ไหวก็พออยู่
เออ
เป็นคนตายไง
ใต้
น่ารักอ่ะ
พีมสัก
คนตาย
เพราะว่าเป็นพีมเป็นไอแจ๊บ
แล้วแล้วก็นี
โอ้
นี่
อุ้
่
นี่นี่แม่ขอ
ยกระพริบตาทีหนึ่งด้วยตะกี้อะ
เลื่อนกลับไปตรง
น้องเจ็บมือเหรออ๋อไม่ใช่
ช่วงเหวี่ยงเหวี่ยงวง
กระพริบตาเหมือนพี่เซเว่นหมายเลขยี่สิบสองอ่ะเนี่ย
นี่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 เหวี่ยงวงแขนเป็นวงเวียนไอ้นี้
ใช่
จะถามว่าน้องเจ็บมือเหรอไม่ใช่
โคตรหล่ออ่ะ
ข้อมือ
ข้อมือ
หล่อเนาะ
feeling
โอ้โ
หล่อมาก
เนี้ย
ทำไมผิวเขา
ห
ช่วงม้วนอ่ะ
ถึง ทำไมผิวเขาถึงเป็นขนาดนั้นเนาะ
อมชมพูเลยอ่ะลูก
ใช่ใช่
ข้าว
ฮะ
คอลลาเจนอะไรที่เขากิน
น้องๆแบบไอ้นี่เนาะใส่เข็มขัดกันเยอะเนาะวันนี้เนาะคนละสอง
มันเป็นสไตล์มา
คนละสองสามเส้นวันนี้เออ
ชี้คาดถึงไง
กลัวหลุดไง
ยุคยุคนี้ต้องรัดเข็มขัดไงชู
คาดถึงใช่
เออ
เออน้องเขาเห็นถึงอนาคต
เลิศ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 
โอ้โหแก่มากยุคนี้ต้องรัดเข็มขัดแก่มากยุคนี้
นิวยอร์ก
มันต้องรัดเข็มขัดแล้ว
ต้องรัดเข็มขัด
นี่
อันนี้น่ารักโอ้โหดูดิ
นี่น่ารัก
ผิวอ่ะ
น่ารักอ่ะทำยังไงวะ
ใกล้ขนาดนี้ยังไม่มีอะไรให้ติงเลยเหรอลูก
มีกระมีกระ
น่ารักมาก
เออมีกะมีเกลอะ คิดภาพเต้นเองกันปะเนี่ยเพลงเนี้ยอยากจะรู้
เออ คือใครเศร้าบ้างอ่ะเศร้าทุกคนเลยเหรอ
เศร้าหมด
เศร้าเศร้าช่วยไง My Daisy
โอ
โอ้ยพี่จินมาแล้ว
้ยพี่จีนน่า
พี่จิ
เป็น
รัก
นโหล่มากอ่ะ
เป็นหมอศิลปะหมอจิตรกรรม
เป็นจิตรกรรมจิตรกรรม
หมอ
เธอ
อืมไม่เอาอะไรแล้วอะ
หุ่นดิ หุ่น
หุ่นน่าจะเล่นมานาน
สุก
อันนี้ดีเนาะนี่ดีเนาะ
So blue อุ้ยนี่น่ารักอันนี้น่ารัก
นี้เราทำติดไว้ ให้เราไป
ติดไว้เลยอ่ะ
ถ่ายรูปกันบ้างสิ
นี
นี
นี่
่
่น่ารักเนาะ
ให้พี่ๆไปถ่าย รูป
Thinking about you
ถ้าเราถ้าเป็น เราแล้วเราจะถ่ายรูปท่าไหนวะ
you broke my heart into two
ม้า
two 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 so blue
ท่าไหนออกก็ได้
นั่นเขาเน้น
เออเออ
Don't you leave me lonely my daisy
เน้นเน้นเอามือทำที่แก้มกันทุกคนเลย
เอเอน่ารักมากพี่
Only cry I can do when
พิมพ์ โหลน่ะ
เออน่ารักเนาะจุ๋งน่ารักมากเลยนี่นี่นี่ใครเอ่ย
I'm
พี่
feeling so blue so
รูปนี้
ขุนพล
รูปนี้พี่คุณเหมือนอุนอู
blue
พี่ขุนกับไทยหน้าเหมือนกันเลยดูดิ
เลยอะ
พี่ขุนกับไทย
เดจาวู
แต่เขาแฟนคลับเรียกว่านี่ไงชิบะ
อ่า
อันนี้คือเนื้อเพลงปะ
หรอ
หมาชิบะ
ชิบะคืออะไรอีกคะ
ชิบะคู่
หมาไง
ฝาแฝดเหรอ
เออใช่หมาหมาชิบะ
มามาชิบะ
อ๋อ
เขาหน้าเหมือนกันเนี่ย
ถูกแล้ว
ตบดังๆหน่อยวะ
นะ
ก็ดูคำนี้
เออ
นี่ไง
นี่มาแล้วมาแล้วบลึบ
ปุ้ง
นี
นี่เท้า
่
ทำยังไงอ่ะ
คอลอ
เออทำยังไงวะ
เท้าคอลอ
ทำ
ทำเหมือนเท้าคอลอที่ต้องเข้าไปดูยี่สิบบาทอ่ะ
งานวัดเหรอ
อ๋อ
ยี่
โอ๊ย
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทเข้าไปดูแล้วก็มีแต่หัวแบบลอ
งานดู
ไม่ไหวอ่ะ
ดูแบบไปดูนางเงือกปะ
นักรบอะไรจ๊ะ
นักรบยอดบาดแผล
บาดแผล ย่อมมีบาดแผล
อลันเนาะเขียวคำว่าอลันปะ
ใช่ใช่
เออ
หล่อ
อุ้
เลิศ
เนี่ยเป็นสี่คูณ
อุ้ยหรือ
ย
สี่
ว่าจะมีเสื้อนี้ออกมาขายกันหรือเปล่า
เออจริงว่าเธอซื้อไหมล่ะ
เอาซื้อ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 
เออ เสื้อไทยน่า
แต่ฉันต้อง
มา
รักเนาะอยากได้เสื้อ
ใส่แบบ
support ตลอด
ไทยอ่ะ
เสื้ออะไรน่ารัก
ต้องใส่แบบครึ่งตัว
เออ
ที่เป็น
หรือเปล่าเพราะว่า
อยากได้เสื้อ
หน้าหนองอะ
พีมใส่เป็นครอป
ใช่ต้องถกตรงนี้
พวกเธอไม่มีรูปหน้าตัวเองกันบนเสื้อเหรอ
ไม่มีอ๋อเธอมีนี่เนาะ
ไม่เคยมีเลยอ่ะ
ฉันมีเยอะมาก
ก็เชื่ออยู่
ทำไมเพื่อนไม่ทำมันทำกันล่ะ
กลัวคนไม่ซื้ออ่ะ
อย่าเอา ยืมหน้ายายไปเป็นกระเป๋านะ
ทำไมอ่ะ
กระเป๋ากลมๆข้างหลัง
มันจะแบบเต็ม
มันพอดี
เออ
เลยนะ
เลยไง
อย่าขวางประตูรถ
ใช่เหมือนพี่เอิร์กอย่าจอดรถฝั่งมาดูอย่าอะไรนะ
อย่าขวางประตูรถ
ห้ามจอดรถขวางประตู
มกมกหนูแก
ชอบอ่ะชอบสีแบบ
นี่
นี่เห็นไหมล่ะ
โทน
ช่วงอย่างเงี้ย
วู้
ช่วง
เดี๋ยวในช่วงนี้เป็น muscle นะเป็น
นี่
muscle ไหนท่า
น่ารักเนาะ
ชี้ถึงท่าเต้นเชียง
ชื่ออะไรคนนี้
ยัง น่ารักเนาะ
มาก
ดีเจดีเจ
นี
ชอบ่ท่านี้มากเลยอะดูนู่นดู
เออชอบท่านี้เนาะ
พี่จินเต้นน่ารักมาก
นี่ฉันให้ท่านี้ฉันให้ท่านี้
เออ เออฉันให้ท่านี้เหมือนกัน
จังหวะจังหวะ
เอาใหม่สู้ใหม่เลยไป
ห้าหกเจ็ดแปดไป
ไป
ห้า
หนึ่งสองสามสี่
แต่แต่เลย
เลิกเลิก
อ่ะได้ได้
มันได้ นะ
So blue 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 blue
ได้
ชิงช้าทีป๊อป
อุ้ย หรือเพลงนี้จะมา
น่ารักมากเลยอ่ะ
อุ้ยอะไร
เพลงนี้เหรอ
หมวกนี้หมวกนี้
เออน่ารักอ่ะ
โอ้ย
นี
นี
นี่เลิ
่
่
ศโชว์ความแข็งแรง
ไม่แข็งแรงจริงทำไม่ได้นะ
ถูก
นี่ อันนี้น่ารัก
โอ้โห
ไม่มีเลยเหรอ
เนอะ
รอยดำ
กังนำ
กล้าม
รอยอะไร
เหรอ
เกริมเนาะ
ไม่มี โอ้
กล้ามเกริม
กังนำหรือว่าแลบ
ผิวเผล
ผิว
เอ
อะ
เผล
เริ่มผิวดีไม่มีรูขุมขน
โห
โอ้โห
เป็นแบทแมนเหรอ
นี
นี่
นี่อันนี้
่
นี่
สีนี้ให้
เลย
ให้เลย
เลยอ่ะ
ตายตายตาย
ใช่พระเอกเกาหลีเกาไหลเพลงเพลิง
โอ้โหนี่น่า
จมูกรับ
นี
รัก
คางคางรับโหนกทุกอย่าง
่ โอ้ยนี่น่ารัก
โอ้ย
แล้วพี่พิมพ์พี่น้องพิมพ์น่ารักมากเมื่อกี้
ข้างหลังเหรอ
เออข้างหลัง นี่
นี่เสกพลัง
น่ารักได้เปลืองมากอ่ะ
แล้วเราไปนั่งเหมือนเมื่อกี้อ้ำเมื่อกี้
นี่อ่ะ
ว้าว
ยังไงอ่ะนี่
ดูดิ
ตายโจตายแล้วนี่ถ้ารูปนี้
รวบตึง ใช
น่ารักเนาะมังน่ารัก
ม
่
มากอ่ะ
าก
ทะเลนม
มาคิด
มากน่ารัก
าก
แบบว่า
มากเหมือนแบบ หมาน้อยอ่ะ
พี่ พี่ภูก็หล่อนะ
เขาเพิ่งจะยี่สิบต้นๆกันเองเนาะ
ฮะ
ถ้าเราเอาเรียกจริงครับสวรรค์มาเรียงกันอย่างเงี้ยตลกไหมมะ
ฮะ
ตลก เรียงกันเจ็ดคนอะตลกใช่ไหมเออจะได้ไม่ถ่ายไง
ตลกตลก
แล้วเป็นหน้าไหนอ่ะ
เป็นหน้ายิ้ม
แต่หญิงอะนะ อุ้ยอลันหล่อมากเลย
โอ
นี่
้ย
นี่
น้ำตานอง
น้ำตาไหล
หยดน้ำตา
<laughs>
นี่น่ารัก
น่ารักเนาะ ที่เกาหลี <laughs>
เปลี่ยนชุดไปแล้วเปลี่ยนชุดละ เป็นไนท์ละ เออ
ปวดฟันเหรอหรืออะไร
เสื้อตัวเดียวกัน นี่ช่วง
เรียกกันได้ยังไง
นี
ช่วงยั่ว่
อันนี้ก็น่ารักอันนี้ก็น่ารัก
นี่ แว่นบางขอบใส
อันนี้ นี่
รถ
ยิงเราเป็นผู้ว่า
จังหวะ อะไร
โหนี่มันเหมือน
อันนี้เลิศเนาะ
อยู่บนคอนเสิร์ตเลยเนาะ นี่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 
โอ้โห
พี่จินน่ารักอะ
ไม่เห็นภูแล้วว่าผมมันข่าวมาก นี่พี่จินน่ารักเนาะ
ใช่
ชอบเน็กใส่เสื้อโปโลจัง
พิมพ์เท่มากเลยติมะ
ใช่ไง
โอ้ย
ใส่ได้เลย
อ้าว
อยากได้สติกเกอร์อันเนี้ยเอ้ยไม่ใช่แพตเตอร์ใช่ไหม
นี่
โอ้โห
โอ้
น่ารักเนาะ
ออนเวอร์
นี่พี่จินก็น่ารัก
อ่ะ ก็คือไม่ยอมให้ใคร
เออ
สมหวังในรัก ถ้าฉันไม่สมหวังเธอก็ไม่ต้องสมหวัง ไม่มีทางซะหน่อย
<laughs>
ไม่
เห็นแทนอ่ะ
เอ้ยนี่ไกลอยู่นะ
เออ จังไม่ไหวแล้วจังไม่ไหวแล้ว ดีมาก
ดีมากน่ารักมากแบบใหม่ให้เปิด สองพันยี่สิบหก ก็จะได้เห็นอะไรที่มันแบบว่าน่ารักสดใสขึ้นเนาะ
ใช่
ชอบโนฉันชอบหน่อย
ชอบชอบทำออกมาเยอะ
น่ารักเปิด ได้เลิศเลย
เปิดเพลงบนรถได้เลยเนี่ย
ใช่เพลงแบบน่ารักน่ารักเป็นแมนแมนเนอะ
แมสหน้าแมสเลย
ตอนนี้
ลงท้ายด้วยสระอูให้หมด
อันนี้หนึ่งล้านวิวไปแล้วยัง
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะ
กี่แสนแล้ว
ที่เรารีอยู่ณปัจจุบันอยู่ที่
เพลงออกเมื่อวานเหรอแม่
มันยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยใช่
ก็พี่พี่ๆแฟนคลับเขาก็มาเมน
สี่แสนสี่แล้ว
โอ้ย
ดังนั้นใกล้แล้วอีกประมาณ สอง วันล้านพอดีไม่ต้องกลัว เพราะว่าแฟนคลับของ บี อาร์ เขาเยอะอยู่แล้ว ถูกหรือผิด
ช่วงนี้มีมี บี อาร์ ใช่มี
บีอาร์เขาเยอะอยู่แล้ว
แล้วเป็นแฟนคลับ บี อาร์ อีกทีหนึ่ง
เราไง
เป็น subset อีกรอบหนึ่ง
เป็นแฟนคลับของ บี อาร์ อีกที
ก็ช่วยไปปั่นวิวปั่นอะไรให้น้องเนาะ
ใช่แล้วก็มาปั่นวิวให้พวกเราด้วย
เล่นคอนเทนต์ใน แอปดำแอปม่วงแอปฟ้าแอปเขียวอะไรเล่นให้หมดเนาะ
แอปรุ้ง
ถูก
ด้วย
เดี๋ยวเราไปเต้นท่าสุดท้ายอ่ะ
ยังไงนะมะ
ไอ้
อะยังไง
ดู
ให้พี่เบลอยู่หลังให้พี่เบลอยู่หลังสุด
ให้พี่
เบลอยู่หลังสุด
ฉันไม่ทำนะ
พี่เบลอยู่หลังสุดเลย
ฉันขอไม่ทำนะ
ให้พี่เบลอยู่หน้าไหมล่ะมันจะได้
ไม่ถึงไง
มันติดไง
เออ มันขำแล้ว
มันเป็นเส้นพระรามสองไงถ้าพี่เบลอยู่นะ
นานเลยเหรอ
ฝากติดตามผลงานน้องๆเนาะเพราะว่าน่าจะมีอะไรใหม่ๆ ในต้นปีนี้มาเยอะแยะเลยเว้ย
หรือว่าจะมีซีรีส์ไหมมา
อยากดูแล้วว่า
ฮะ หมายถึงว่ามีแล้วเหรอ
ไม่รู้มียังทำออกมาเราอยากดูไว้ก่อนไม่ว่าจะทำอะไรเราก็จะ
ใช่
support หมดเพราะนี่คือเซตลูกชายเราใน
เออ
ตั้งแต่แรก
ความหวังของ
ความหวังของหมู่บ้านความหวังของคนใต้
อืม
มาก็
อืม
เจอเจอกันใหม่
ใช่ค่ะ
ในคอนเทนต์ต่อไปนะคะ ฝากเอ่อ repost กดไลค์กดแชร์และให้คอนเทนต์ของช่องเราด้วยนะ
ตัดตัดไปลงนู่นนี่นั่นตัดตัดไปนี่นั่น
เออตัดไปด่าไปอะไรได้เลย
เดี๋ยวน้องๆ
ไม่เอา ไม่ต้องด่า
ให้น้องๆได้เห็นได้ดูกัน
นิดนึง
วันนี้เราอุตส่าห์ซื้อเสื้อใหม่กันหมดเลยเนี่ย
ว่าเราก็เป็นแฟนคลับ
นะอันนี้เสื้อของ
ไม่ใช่
อ๋อให้ดูเป็นแบบว่าเข้ากับเพลงเหรอ
โอเค พบเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ
เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ กระโดดกระโดดปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจ